สรยุทธคืนจออัดรายการนะครับ เรื่องเล่าชาวเรือนจำให้ความรู้นักโทษ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่งนะครับ ล่าสุดนะครับกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้ให้นายสรยุทธนะครับจัดรายการในเรือนจำนะครับ ชื่อรายการว่าเรื่องเล่าชาวเรือนจำนะครับ โดยนายสรยุทธเนี่ยทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการนะครับ ส่วนเนื้อหาของรายการเนี่ยจะให้ความรู้กับผู้ต้องขังในเรือนจำทั้งเรื่องโควิดและการทำความเข้าใจกับผู้ต้องขังเนี่ยในการงดเยี่ยมในช่วงนี้นะครับ โดยรายการเนี่ยจะเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆเนี่ยมาให้ความรู้กับผู้ต้องขังเพิ่มเติมด้วยนะครับ ซึ่งรายการนี้ออกอากาศในเรือนจำทุกวันเสาร์นะครับ โดยออกอากาศไปแล้ว สอง ตอนครับ วันเสาร์เนี่ยจะเป็นตอนที่สามนะครับ หลังจากที่ถ่ายทำเสร็จแล้วเนี่ยทางทีมงานเนี่ยจะดำเนินการส่งไฟล์ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยไปให้เรือนจำทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศนะครับ เพื่อเปิดให้ผู้ต้องหาดูในเรือนจำนะครับในช่วงบ่ายของวันเสาร์นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ